มีอีกอันหนึ่งที่คนไม่ค่อยพูดกันคือ B2G ก็คือรัฐบาลคือเราในฐานะคนทำธุรกิจก็สามารถที่จะขายของไปให้รัฐได้เช่นกัน แต่ว่าคนไม่ค่อยพูดว่า เอ๊ะทำยังไง
แต่ถามว่ามันซับซ้อนกว่าค้าขายกับเอกชนหรือผู้บริโภคโดยตรงไหมก็ยอมรับว่าซับซ้อนกว่า
ใช่ เรามองเป็นเรื่องบวกได้
อ๋อเหรอฮะ
ครับ เรื่องบวกคือถ้าใครทำเป็นคู่แข่งจะน้อย
เรื่องที่สำคัญคือ SME มีสิทธิ์ไหมนะ สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนี่คือรายการ BizGenius รายการที่พาคุณผู้ชมไปฟังกลยุทธ์ในการทำธุรกิจและแนวคิดด้านการตลาดครับเจอกันเป็นประจำที่นี่วิทยุจุฬาทุกวันจันทร์ 4:30 น.ติดตามคอนเทนต์ที่น่าสนใจได้จากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เอกก์ ภทรธนกุลหัวหน้าภาควิชาการตลาดคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและผมเล็กมนชัย วงษ์กิตติไกรวัลผู้ประกาศข่าวจาก TNN ช่อง 16 และ bizclass.com อาจารย์เราพูดถึง วิธี พูดถึงกลยุทธ์ในการทำการตลาดมาหลากหลายรูปแบบทั้งฝั่งที่เป็นธุรกิจตรงไปที่บริโภคผู้บริโภคธุรกิจกับธุรกิจมาวันนี้เห็นว่าอาจารย์อยากจะนำเสนอกระบวนท่าใหม่
คือก็ไม่ใช่เป็นกระบวนท่าใหม่ แต่ว่าเป็นของที่คนหลังๆพูดถึงเยอะขึ้น
ฮะ
ครับ คือเมื่อกี้ที่คุณเล็กพูดเนี่ย B to C คือ business to consumer
ครับ
ครับ แล้วเราก็คุยกันเรื่องของ B to B business to business คือลูกค้าเราเป็นองค์กรขนาดใหญ่ คือ business to business คือขายให้ business คือเขาไปขายต่อ ไปจัดจำหน่ายต่อครับ ไปใช้เอง แต่ใช้เยอะๆในโรงงานของเขาครับ
ครับ
อันนี้คือ business to business แต่มีอีกอันหนึ่งที่คนไม่ค่อยพูดกันคือ B2G
ซึ่ง G นั้นได้แก่
government
อ๋อครับ
ครับ ก็คือรัฐบาล คือเราในฐานะคนทำธุรกิจก็สามารถที่จะขายของไปให้รัฐได้เช่นกัน แต่ว่าคนไม่ค่อยพูดว่า เอ๊ะทำยังไง
คืออย่างแรกก็เลยอ๋อมันทำได้ด้วยเหรอเราขายของไปให้ภาครัฐมันทำยังไง
ทำได้นะ อย่างจุฬาเองก็เป็นภาครัฐ
อ๋อเหรอครับครับ
เราก็เห็นต้องเป็นเจ้าใหญ่เท่านั้น อิฐหินปูนทรายสร้างตึกถึงจะทำงานเข้ารัฐไม่นะ ก็หลักสูตรปริญญาโทเราก็ต้องมีข้าวกินตอนเย็น ก็มีร้านข้าวที่เข้ามาค้าขายกับรัฐ ก็คือค้าขายกับจุฬาเพื่อให้คนที่เป็นนิสิตมีข้าวกิน
อ๋อหรือกระทั่งของชำร่วยแฟ้มใส่เอกสารของจุกจิกที่ขายให้ภาครัฐก็ต้องมีสิ
ใช่ แล้วก็คนก็จะบอกว่าแต่ทำงานกับภาครัฐนะคุณเล็ก มันจุกจิกจู้จี้อะเรื่องเอกสาร
ซึ่งทุกวันนี้ภาครัฐเขาก็ทราบแล้วเขาก็พยายามที่จะไปลดทอนขั้นตอนต่างๆให้มันง่ายขึ้นแต่ถามว่ามันซับซ้อนกว่าค้าขายกับเอกชนหรือผู้บริโภคโดยตรงไหมก็ยอมรับว่าซับซ้อนกว่า
ใช่ ซึ่งผมไม่เห็นว่าจะเป็นปัญหาใดๆนะเพราะว่านักการตลาดเราไม่ได้มองผลกระทบแบบนี้เป็นเรื่องลบอย่างเดียว
ครับ
เรามองเป็นเรื่องบวกได้
อ๋อเหรอฮะ
ครับ เรื่องบวกคือถ้าใครทำเป็นคู่แข่งจะน้อย
อ๋อ เอิมนี่คือการมองจุดที่เป็นปัญหาและเป็นโอกาสเลยคือใครทำเป็นยิ่งได้เปรียบ
ใช่ไหม ใช่ไหม
ฮะ
งั้นใครจะทำเป็นคู่แข่งก็จะน้อยใครทำเป็นคู่แข่งจะน้อยถ้าคิดแบบนี้ซะเราก็จะยอมยุ่งยากแล้วก็ยุ่งยากอะไรยุ่งยากแค่เอกสารเองแล้วถ้าทำเป็นรอบหนึ่งต่อไปก็ทำเป็นตลอดเลย
ครับ
เขาพูดว่า TOR ปั๊บก็อะไร TOR ไม่เอาไม่เขียนหรอก คนเหล่านั้นเนี่ย ก็จะหายไปเยอะมากงั้นคนที่เขียนเป็นรอบเดียวต่อไปก็ใช้รูปแบบใกล้ๆกันในการเขียน
ฮะฮะ
TOR เขียน TOR เนี่ยนะ จะตัดคู่แข่งไปได้เลยเยอะมากเลย
อุ๊ยอาจารย์ให้งั้นทบทวนนิดนึงคือผมเองก็ยังไม่เคยค้าขายหรือทำธุรกิจกับภาครัฐวิธีการในการที่บริษัทเอกชนสักแห่งหนึ่งจะเป็น SME ก็ได้เนี่ยเขาขายของให้ภาครัฐทำการตลาดกับภาครัฐเนี่ยมันต้องเริ่มจากอะไรกระบวนการมีอะไร
ก็มีหลากหลายครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ย
ฮะ
จะไม่ค่อยเกิดขึ้นจากการที่เอกชนอยากขาย
โอ้ฮะ
ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นจากความต้องการของรัฐเสียมากกว่าครับคือ
อืม
ลูกค้าจะบอกชัดเจนและยิ่งเป็นโครงการใหญ่มากเท่าไหร่จะเริ่มมี TOR เกิดขึ้นเป็นเอกสารที่บอกว่าฉันต้องการอะไรบ้าง
TOR คือ Term of Reference
ใช่ครับ Term of Reference ตัวนี้เป็น
ครับ
ไปเปิดดูแล้วตอนนี้เนี่ยระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐมีความโปร่งใสมากขึ้นอย่างชัดเจนก็คือว่าคือเขาก็จะกระจาย TOR ให้เห็นชัดเจนสมัยก่อนเนี่ยไปแอบๆแล้วบางทีก็ติด TOR ตามที่สาธารณะที่ว่าคืออยู่ที่บอร์ดซึ่งอยู่ใต้บันไดซึ่งใต้บันไดมีประตูล็อกอยู่
และอยู่ในอาคารที่มีทุ่งหญ้าล้อมรอบแล้วก็มีหมาเห่า
ยังไม่นั่นคืออะไรอดีตเลยนะคือ
อ๋อนั้นเก่าแล้วเหรออ่าอ่าโอเค
เก่ากันแต่ว่าสมัยก่อน TOR คือก็เริ่มมีหน่วยงานภาครัฐบอกว่า เอ๊ะทำอย่างนี้เนี่ยมันมีประเด็นปัญหาเชิงคอร์รัปชันได้เยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเกิดระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐที่มีความโปร่งใสมากขึ้นก็คือมี TOR สำคัญ TOR ทั่วไปก็ปรากฏในสาธารณะที่อยู่ในแพลตฟอร์มออนไลน์ใครที่ทำธุรกิจก็เข้าไปคลิกดูได้ว่าตอนนี้เขาจะซื้อจะขายอะไรบ้าง
โอ้นี่ดีอันนี้ดีก็คือสามารถตรวจสอบได้ตลอดเพราะถ้าอย่างที่อาจารย์พูดเนี่ยถ้าไม่รู้ว่าประกาศนี้ไปติดที่ตึกไหนประกาศนี้ติดเมื่อไหร่
ครับ
ประกาศนี้หมดเมื่อไหร่
ครับ
อันนี้ออนไลน์คือใครเข้าถึงข้อมูลเมื่อไหร่ก็ได้
ไป search Google แล้วก็ไป search ว่าจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐแล้วไปสมัครเป็นสมาชิกจะได้เห็น TOR เรื่อยๆส่งเข้ามาที่อีเมลของเรา
โอ้อันนี้ดีจัง
ครับแล้วเราจะได้รู้ว่าอ๋อเขาประกาศจะจัดซื้อจัดจ้างอะไรยังไงกันท่านเกี่ยวข้องไหมจะไม่เกี่ยวก็ไม่เป็นไรเกี่ยวข้องก็จะได้กระโดดเข้าไปอย่างนี้เป็นต้นนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่คุณเล็กบอกว่าเอ๊ะทำอะไรยังไงคำตอบคือส่วนใหญ่ไม่เคยไม่ถ้าเป็นเอกชนกับเอกชนด้วยกันเรามีของดีเราก็ไปคุยกับลูกค้าซื้ออย่างนี้ไหมพี่ผมมีของอย่างนี้ขาย
ครับ อ่า
ทำไมรัฐถึงไม่สามารถซื้อของ ที่แปลกๆใหม่ๆที่อยู่ดีเราเดินเข้าไปขายเฉยๆได้ง่ายนะคำตอบคือมันต้องตั้งงบ
อ๋อครับ
แล้วงบไม่ได้ตั้งไว้
ครับ
คืออยู่ดีอยากซื้อเลยบอกซื้อเลยพรุ่งนี้ไม่ได้นะครับอันตรายมาก
อืมอืม
ครับ เขาต้องการให้มีความชัดเจนในการวางแผนบริหารจัดการภาครัฐเช่นกันคือเขาตั้งงบก่อนผ่านงบแล้วทุกคนโอเคผ่านคณะกรรมการชุดต่างๆจึงมีงบก้อนหนึ่งไว้ถึงเวลาปั๊บ
อืม
เขาก็จะจัดซื้อจัดจ้างตามงบที่เขามี
อ๋อไม่ใช่นึกอะไรขึ้นมาได้ก็มาตั้งงบ
ครับ ใช่คือบางที่ก็มีความยืดหยุ่น แต่ว่าเขายืดหยุ่นโดยที่ไม่ใช่ภาครัฐปกติ ยกตัวอย่างเช่น
ครับ
มันมีสถานการณ์ สำคัญ น้ำท่วมอุทกภัยใหญ่ตัวอันนี้อีกเรื่องหนึ่งไม่เกี่ยวกันนะนี่คือที่ผมพูดคือเรื่องกระบวนการปกติ
อืม ครับ
กับอีกแบบหนึ่งคือบางที่อ่ะเขาก็บอกว่ามันจัดซื้อจัดจ้างแบบรัฐไม่ได้เขาก็จะมีหน่วยงานที่ทำขึ้นมาเฉพาะ อย่างเช่นมูลนิธิ
ครับ
คือหน่วยงานภาครัฐบางที่ยอมมีมูลนิธิแล้วเอาเงินบริจาคทั้งหลายเข้ามูลนิธิซะ
อืม
และให้มูลนิธิซื้อของมาให้
อืม
อย่างนี้ทำได้อย่างนี้ทำได้แล้วมูลนิธิก็ดูแลตัวเองไปแล้วก็ไม่ได้เอาเงินรัฐไปใส่มูลนิธินะคือมูลนิธิก็ไปหาเงินบริจาคโรงพยาบาลทั้งหลายเนี่ยบางทีเครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์ยาบางประเภทเนี่ยเขารองบตามระบบยากมากเขาก็ต้องใช้มูลนิธิช่วย
ฮะ เออดังนั้นการซื้อขายการทำการตลาดกับภาครัฐเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากเลยคือ P process หรือกระบวนการ
ใช่ คือ P process คือ P product มันต้องดีใช่
ครับ
P pricing มันต้องใช่ P place คือการ ความสะดวกสบายในการซื้อการจ้างอันนี้ต้องง่ายP promotion ต้องโฆษณาประชาสัมพันธ์ต้องสื่อสารให้เข้าใจอ่ะอันนี้ก็มีอยู่แล้วแต่
ครับ
P process สำคัญมาก
และถ้าใครรู้ก็จะเป็นข้อได้เปรียบก็อย่างที่อาจารย์บอกว่าภาครัฐเขาจะบอกว่าเขาอยากได้อะไรแล้วมีเป็น TOR แล้วก็เข้าไป ทำการตลาดแต่ทีนี้เนี่ย เวลาพิจารณาของภาครัฐมันเหมือนเอกชนทั่วไปไหมอาจารย์
คือ พิจารณาตาม TOR แล้วก็สิ่งที่เราต้องเข้าใจในภาครัฐคือไม่ได้มีใครคนใดคนหนึ่งสามารถเคาะได้ง่ายนัก คือส่วนใหญ่แล้วทำหน้าที่กันเป็นคณะกรรมการ
อ๋อครับ
แล้วเพื่อให้เกิดความโปร่งใสใน การจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐเนี่ยครับคณะกรรมการชุดที่ซื้อจ้างกับคณะกรรมการตรวจรับเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่แล้วเป็นคนละชุดกัน ถ้าให้ดีต้องคนละคนอย่างชัดเจนบางที่มีข้อยกเว้นบ้างแบบเล็กๆน้อยๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยชุดต้นกับชุดปลายต้องแยกจากกัน
อ๋อ อ๋อ คนจะซื้อกับคนที่
จะตรวจ
ยอมโอเคที่จะจ่ายเนี่ยคนละคน
ใช่
มันก็เลยเหมือนมีปัญหาที่เป็นข้อติดขัดในช่วงที่ผ่านมาว่าการตรวจรับไม่ผ่านอย่างนั้นอย่างนี้แล้วมีประเด็น
ใช่แล้วก็ทำให้คนรู้สึกว่า ทำงานกับรัฐนี่น่ากลัวมากเลยอย่าทำดีกว่า
ฮะ
ผมก็มองอีกมุมหนึ่งอีกแล้วว่าคือถ้าเราเป๊ะตามเอกสารครบถ้วนทุกอย่าง เราจะตัดคู่แข่งที่กลัวภาครัฐเนี่ยออกไปได้เยอะมากแล้วเราก็สามารถทำธุรกิจได้
อืม ฮะ
ครับ
ถ้าทุกคนบอกว่าเอาละผมกับอาจารย์เอกรู้กระบวนการรู้ขั้นตอนเหมือนกันวิธีการทำการตลาดกับภาครัฐให้ดีเนี่ยมันต้องใช้หลักอะไรอาจารย์
ผมว่าคือผม ได้ไปคุยในงานสำคัญอยู่งานหนึ่งเป็นงานของบริษัท NT คือ National Telecom
ครับ
ครับ บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนซึ่งสมัยก่อนก็คือนู่นโบราณคือองค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทย
อุ้ยชื่อคุ้นมากเลยอ่ะ
<laughs>
<laughs> ชื่อแบบอ๋อโอเคชื่อเนี้ย
แล้วก็มาเป็น
ครับ
TOT กับ CAT
เออนี่ก็คุ้นนี่ก็คุ้น
แล้วก็มารวมกันตั้งชื่อว่า NT คือ National Telecom บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาตินะครับ
อืมอืม
วันนั้นเขาก็ชวนลูกค้าภาครัฐมาเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็มาคุยให้ฟังเขาก็ชวนขึ้นไปบนเวทีไปอยากให้เล่าว่ารัฐเนี่ย มีเพนอะไรหรือมีประเด็นปัญหาอะไร
อุ้ยพูดได้เหรอพี่จี้
ได้
<laughs> แล้วมันมีอะไรมั้งอาจารย์
อย่างที่หนึ่งคือ ทำงานกับรัฐเนี่ยคนที่เป็นข้าราชการยังไม่พอยังมีคนที่เป็นเจ้าพนักงานของรัฐอีกหลากหลายรูปแบบซึ่งไม่ใช่ข้าราชการเช่นบางทีเป็นรูปแบบลูกจ้างแต่เป็นพนักงานของรัฐนะพนักงานรัฐวิสาหกิจก็ไม่ใช่ข้าราชการแต่ก็เป็นพนักงานของรัฐเจ้าพนักงานของรัฐพวกนี้เนี่ย
ครับ
เป็นมนุษย์มหัศจรรย์
ฮะ หมายถึง
งานที่ต้องทำเนี่ยนะหนึ่งจะต้องเป็นงานที่ครบ
ครับ
คือโอ้หน้างานเพียบ ต้องการทุกสิ่งทุกอย่างคือต้องพัฒนาสังคมต้องพัฒนาสังคมแล้วบางทีต้องหารายได้
ครับ
หารายได้เสร็จต้องลดต้นทุน แล้วต้นคือมนุษย์รัฐเนี่ยนะเป็นมนุษย์ที่ต้องครบ
ทำได้ทุกอย่าง
ต้องทำได้ทุกอย่าง
ฮะ
แล้วมี งานที่อยู่ตามแผนงานที่เป็นงานลอยมางานที่ชุมชนนี้ต้องการชุมชนนั้นต้องการคือมันมีความ ครบอยู่ในตัว
อาจารย์ทำให้เพลงหนึ่งวาบขึ้นมาในหัวผมคือเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ใช่ แล้วทำไปเนี่ย คน ทำต้องทำดีมากๆคนถึงจะชมเพราะทำดีพอสมควรแล้วผิดนิดนึงนะคนจะด่า ตรงที่ผิดเยอะมาก
อันนี้แหละอาจารย์คือสิ่งหนึ่งที่เป็นข้อจำกัดของราชการรวมไปถึงบางองค์กรก็เป็นนะที่ไม่ใช่ราชการคือ ไม่ทำอะไรเลย
ครับ
โอเคกว่าเพราะอย่างน้อยก็ไม่ผิดไม่ผิดเท่ากับไม่โดนด่า
ซึ่งก็อันตรายใช่ใช่มันก็เลยมีอย่างนี้ด้วยซึ่งเราก็ต้องมองในสองมุมเรา
ฮะ
reflect ให้ชัดเจนแต่นอกถ้าจะทำเป็นราชการที่หนึ่งต้องครบ
ครับ
ครับ นอกจากครบแล้วเนี่ยจะต้องคลุม คลุมหมายความว่าสมมุติเราเป็นบริษัทเอกชนนะคุณเล็ก เราก็บอกว่าเราจับเฉพาะกลุ่ม 40-50 เราจับเฉพาะปริญญาตรีอัพ
ในกรุงเทพมหานคร
เราก็สนุกของเราเราก็สบายของเรารัฐพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ รัฐเนี่ยจะมีการศึกษาหรือยังไม่มีการศึกษาก็ต้องดูแลเขาทั้งหมด
ครับ
จะอายุมากหรืออายุน้อยคุณก็ต้องดูแลเขาทั้งหมด
ครับ
ครับเขาจะเป็นคนที่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ต้องดูแลเขาทั้งหมดเขาจะมีไลฟ์สไตล์แบบไหนก็ต้องดูแลเขาทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ย งานรัฐเนี่ยไม่ใช่แค่ต้องทำหลายอย่างคือจะต้องคลุมคนทุกระดับประทับใจ
อืม
นี่งานรัฐ
ฮะ
1ครบ2คลุม
ครับ
3ต้อง ครอบ
ฮะ
ครับครอบหมายความว่าต้อง safe ทำอะไรผิดทำอะไรไม่ปลอดภัย โอ้โหโดนตั้งกรรมการสอบติดคุกเอาง่ายๆคือ
ครับ ครับ
จัดงานแบบนี้ยังไงมีคนตายในงานโอ้โหตั้งกรรมการสอบวินัยนู่นนั่นนี่โดนไล่ออกจากราชการแล้วก็เข้าสู่อาญาติดคุกกันคืองานรัฐเนี่ยต้องเซฟ
ครับ
นอกจากครอบแล้วต้องเคลื่อน
ครับ
เคลื่อนคือต้องมุ่งหน้าด้วยนะไม่งั้นจะดูโบราณ
อืม
มันต้องไปอนาคตอะไรต้องเอาความเป็นอนาคตไปใส่ชุมชนสังคมนู่นนั่นนี่
วันนี้บอก AI ข้าราชการก็ต้อง AI บอกยั่งยืนข้าราชการก็ต้องบอกยั่งยืน
ใช่
ครับ
ท้ายที่สุดคือต้องเคลียร์
ครับ
คือโกงไม่ได้
อืม
เพราะโกงเนี่ย คือในบริษัทก็ไล่ออก โกงของรัฐเนี่ยคือ ติดกฎตัวบทกฎหมายก็เรื่องหนึ่งการเอาเงินหลวงไปใช้เงินหลวงเนี่ยเงินหลวงเนี่ยมีคนบอกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
อ๋อครับ
ครับก็เอาคืนหมด
ครับ
แล้วบวกดอกเบี้ยนู่นนั่นนี่แล้ว ยังไม่พอยังติดคุกนู่นนั่นนี่ไปอีกยาวๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการคอร์รัปชันในภาครัฐเนี่ยอันตรายและเป็นเรื่องใหญ่กว่าเอกชนมากครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่อยู่ในภาครัฐจะต้องมีหลายอย่างมากเลยอ่ะจะต้องมีทั้งครบ
อืม
มีทั้งครอบมีทั้งคลุมมีทั้งเคลื่อนมีทั้งเคลียร์
อาจารย์รู้ไหมว่ามีคอควายหนึ่งที่ฟังที่อาจารย์พูดอ่ะ คิดมาก <laughs> คือพอแบบผมคิดละ ตายละ <laughs> ไม่กล้าเข้ามาอยู่ในระบบหรือไม่กล้าทำอะไรเลยเพราะกลัวจะผิด
ไม่ใช่แต่ในฐานะคนขายของให้รัฐเนี่ยเราจะเห็นว่าเขามีปัญหาเยอะมาก
อ๋อเหรอนี่คือพลิกอีกมุมหนึ่งแล้วนะแสดงว่าเขามีจุดให้เราเข้าไปเติมได้เยอะ
ใช่ใช่ คือเขาเนี่ยเขาต้องการอะไรที่มีตั้งหลายอย่างดังนั้นเนี่ยคือเขาก็อยากได้ตัวช่วยดังนั้นเนี่ย
ครับ
รัฐเป็นตลาดที่กำลังหา solution ตลอดเวลาดังนั้นใครมีอะไรไปขายเนี่ยบางทีจะไปเจอว่าเขาต้องการอยู่แล้ว
อืม อืม ฮะ ดังนั้นรู้ขั้นตอนพวกนี้ให้ดีแล้วไปพูดคุย
ใช่แล้วก็ ดูการประกาศเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างให้ดีลองเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในตลาดลูกค้าภาครัฐมากขึ้นถ้าสมมติว่าปีหน้าเรากลัวว่าลูกค้าที่เป็นลูกค้า B2C คือลูกค้าทั่วไปซื้อไปบริโภคเองเนี่ยจะ พยายามลดการใช้จ่ายลง เอกชน องค์กรขนาดใหญ่ก็กลัวเรื่องการใช้จ่ายเพราะเป็นปีลดต้นทุนนี่นา อาจจะเป็นปีที่เราอาจจะต้องมองลูกค้าภาครัฐมากขึ้นเพราะรัฐในปัจจุบันกำลังพยายาม ใส่เงินลงมาในระบบและมีงบลงทุนค่อนข้างเยอะมากเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันเคลื่อนประเทศไม่ไหว
ครับ
ครับดังนั้นจะเป็นปีที่รัฐใช้จ่ายเยอะปีหน้า
อีกเรื่องหนึ่งอาจารย์คือราคานี่แหละเพราะเวลาพูดแล้วเราก็ผมก็จะจำอยู่เรื่องเดียวคือเขาจะเปรียบเทียบ3เจ้าแล้วก็เลือกเจ้าที่ถูกที่สุดเสมอมันก็ยังเป็นอย่างนั้นไหมอาจารย์
ครับ ครับ เป็นอย่างนั้นแต่ว่าสมัยก่อนเราใช้เกณฑ์ราคาอย่างเดียวในฝั่งรัฐตอนหลังเนี่ยเราใช้เกณฑ์อื่นๆโดยเฉพาะเกณฑ์คุณภาพแล้วก็จะมีการคุยเขียนไว้ตั้งแต่ต้นชัดเจนว่าเกณฑ์ราคาคิดเป็น 50% เกณฑ์คุณภาพคิดเป็น
อ๋อ ฮะ
50% ซึ่งเป็นปัญหาที่คุณเล็กบอกนี่แหละคือสมัยก่อนเนี่ยดูแต่เกณฑ์ราคาอย่างเดียว
ครับ
ก็ได้ของไม่ดีไปใช้ในภาครัฐเยอะมาก
ก็มันถูกที่สุด
ใช่ นั้นเขาก็เลยใช้เกณฑ์ราคาคู่กับเกณฑ์คุณภาพเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆครับก็เลยทำให้คนทำธุรกิจทั่วไปสบายใจมากขึ้น
อืม
ครับนี่แต่ผมพูดในมุมหนึ่งก็คือมุมอันนี้คือมุมใสสว่างสะอาดนะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่า
ฮะ
ใน ที่ที่มีคนดีก็จะมีที่ที่มีเป็นที่ที่มีคนไม่ดีปนอยู่ด้วยถ้าท่านไปเจอประเด็นเรื่องของคอร์รัปชันซึ่ง น่าจะมีหรืออาจจะมีหรือมีในจุดต่างๆไม่ต้องแตะ
ครับ
รัฐมีเยอะมากไปหาที่เขาใส่สะอาดหน่อยครับ
อ๋อคือ เทปนี้ที่เราพูดคุยเนี่ยไม่ได้จะแนะนำเส้นทางซิกแซกหรืออะไรทั้งนั้น
ไม่มีแล้วก็ถ้ามีให้คิดซะว่า เป็นที่ที่ไม่ต้องไป
อย่าไปยุ่ง
ไม่ต้องไป
ฮะ
คือไม่ต้องไปเปลี่ยนเขา ถ้าเราเล็กมากเราเปลี่ยนยากถ้าเราใหญ่มากเอาไปเปลี่ยนก็ไม่ว่ากันแต่โดยปกติคือ อย่าไปยุ่ง อย่าไปยุ่งแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็ช่วยแจ้งไปกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ครับ
ในเรื่องของการปราบปรามคอร์รัปชันโดยตรงสักนิดหนึ่ง
อืม
ครับ
เรื่องที่สำคัญคือ SME มีสิทธิ์ไหมนะ เพราะแต่ก่อนจะคิดว่าต้องเป็นบริษัทห้างร้านใหญ่ๆ บริษัทในตลาดหลักทรัพย์หรือ SME ที่แหมกำลังจะเป็นไซส์ L ไปแล้วอะไรประมาณเนี้ยเล็กๆเนี่ยภาครัฐจะมองบ้างหรือเปล่าอาจารย์
มองครับแล้วก็ หลังๆเนี่ยก็ได้ เห็นนโยบายที่กำลังจะช่วย SME ช่วยชุมชนช่วยสังคมเรื่องพวกนี้เนี่ยรัฐอยากทำอยู่แล้วเพราะเป็นหน้าที่ของรัฐแม้แต่ผมเองเป็นทำหน้าที่เป็นประธานหลักสูตรหรือหัวหน้าภาควิชาเนี่ยอาหารที่เราอยากจะนำมาเลี้ยงน้องๆที่เป็นนิสิตป.ตรีป.โทที่เรามีงบที่ทำได้เนี่ยครับก็พยายามบอกกับท่านที่ไปหามาว่าพยายามไป
ครับ
บรรทัดทอง
อืมอืม
ครับเพราะว่าอยู่ใกล้ๆจุฬาในพื้นที่ของเราแล้วก็เขาก็ร้านเล็กๆเท่านั้นทั้งนั้นงั้นร้านใหญ่ๆแฟรนไชส์เนี่ยนานๆกินบ้างไม่ว่ากันแต่ต้องมีร้านที่เป็นร้านเล็กๆด้วยนะครับแต่อันนี้คือผมวิ่งไปหาเองทีมผมวิ่งไปหาเองจริงๆร้านเล็กๆเหล่านี้ก็สามารถที่จะมาเคาะประตู
ฮะ ฮะ อืม
ครับเพราะเห็นอยู่แล้วว่าเขาต้องการเริ่มต้นคือเห็นอยู่แล้วว่าเขาต้องการดังนั้นเนี่ยก็มาเคาะประตูเราก็ชัดเจนว่าในรูปแบบของภาครัฐเนี่ยมันมีสายงานบังคับบัญชาชัดเจน
ครับ อืม
ถูกไหมครับคืออ๋อท่านนี้ดูแลหลักสูตรนั้นท่านนั้นดูแลหลักสูตรนี้แล้วก็มาบอกว่ามีอาหารอร่อย อาจารย์เคยทานไหม
ครับ
ถ้าอาจารย์ไม่เคยทานวันหลังเรียนเชิญถ้าชอบ แจ้งมา ส่งมาให้กับน้องๆนิสิตได้นะเดี๋ยวค่าส่งฟรีครับอะไรอย่างเงี้ยครับพวกนี้ทำได้หมดครับ
ฮะ เออทีนี้ เรื่อง กระบวนการเรื่องวิธีคิดเรื่องอะไรตามมันพอค่อนข้างชัดแล้วล่ะสำหรับกระบวนการ B2G แล้วการสื่อสารการตลาดกับภาครัฐมันจำเป็นต้องมีไหมอาจารย์
การสื่อสารการตลาดไม่จำเป็นต้องทำโฆษณา
ฮะ
ครับไม่ต้องจำเป็นต้องขึ้นทีวีไม่จำเป็นต้องลงหนังสือพิมพ์เสมอไปการสื่อสารการตลาดบางครั้งเกิดขึ้นจากการที่เรามีเซลล์คือพนักงานขาย
หรือบางทีเป็นเจ้าของเองเนี่ยแหละ
หรือเป็นเจ้าของเองแหละที่คอยดูแลและคอยให้ข้อมูลกับคนที่เกี่ยวข้องในหน่วยงานภาครัฐ
ฮะ
ตอนนี้เมนูใหม่นะพี่
อืม
พี่คิดไม่ออกแล้วล่ะสิว่าตอนนี้ <laughs> คือจะเอาอะไรให้ลูกน้องรับประทาน เพราะว่าเมนูมันซ้ำๆใช่ไหมส่งมานี่เดี๋ยวช่วยคิดให้
ฮะ
แล้วให้พี่เลือกอะไรเงี้ยครับ
หรือเครื่องแบบยูนิฟอร์มใหม่ที่เตรียมจะเปลี่ยน
ใช่
มีไอเดียในการนำเสนอว่ามันน่าจะไปทางนี้ไหมครับพี่ผ้าอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอะไรก็ว่าไป
ของที่ระลึกประจำปีใหม่ที่กำลังจะถึงนี้คือถ้าใช้ของแบบเดิมๆมันอาจจะซ้ำๆนะครับพี่ตอนนี้มันมีของที่เป็นหัตถกรรมจากชุมชนดูแลสังคมไปด้วยกันพี่สนใจไหมราคาก็ไม่แพงด้วยเท่าๆกับของเดิมที่พี่ให้กันนั่นแหละพวกนี้ทำได้หมดครับพวกนี้ทำได้
ครับ ในฐานะที่อาจารย์เอกคลุกคลีอยู่กับภาครัฐอยู่มาโดยตลอดและเยอะมากเนี่ยความต้องการของภาครัฐเนี่ยเขาต้องการสินค้าและบริการประเภทไหนกันนะที่เขาทำเองไม่ค่อยได้
คือผมคิดว่า ภาครัฐเนี่ยจริงๆแล้ว เราไม่เรียกว่า B2G เฉยๆหรอกนะครับเรา ความตั้งใจของภาครัฐควรจะเป็น B2G to C
อ๋อ
ครับสมัยก่อนมันเป็น B to B to C คือ business to business to consumer คือฉันขายให้เธอเธอไปขายต่อให้กับคนที่ใช้แต่ว่าถ้าเป็น
ครับ
B2G จะเป็นอย่างนี้ครับ B to G to C business to government to citizen
อ๋อ C สุดท้ายคือ citizen คือพลเมือง
ใช่ไม่ใช่ consumer เพราะเขาไม่ได้ซื้ออะไรจากภาครัฐแต่รัฐต้องดูแลประชาชนและพลเมืองครับพี่น้องประชาชนทั้งหลายเพราะฉะนั้นเนี่ย
ฮะฮะ
ความต้องการของภาครัฐคือไม่มี solution อะไรบ้างนะที่สามารถที่จะดูแลคน
ฮะ
ตามที่บอกหลายๆคอควายเมื่อสักครู่ต้องครอบทั้งคลุมทั้งครบอะไรครับพวกนี้สำคัญหมดเลย
ดังนั้นข่าวที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาที่เราเห็นเสาไฟกินรีเสาไฟช้างสามเสียนหรืออะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดที่ไปอยู่ในที่รกร้างเนี่ยมันไม่ได้คิดถึง C สุดท้าย
ใช่
มันคิดถึงแค่ตัวเขาเอง
ใช่
เออ
คือ ไปใช้แสงสว่างในที่ที่คนไม่อยู่กัน
ฮะที่มนุษย์ไม่ต้องอยู่ตรงนั้นฮะฮะ
ครับ เพื่อให้แมลงเล่นไฟอะไรอย่างเงี้ยก็
<laughs> เดี๋ยว <laughs> มันเป็นไปทำไมเขาถึงเห็นประโยชน์ของแมงเม่าขนาดนั้นผมก็ไม่เข้าใจ ดังนั้นวิธีคิดใหม่ต้อง B to G แล้วไปถึง C ด้วยนะ
ไปถึง C แล้วท่านจะยั่งยืนเพราะท้ายที่สุดแล้วเนี่ย
ฮะ
หน่วยงานภาครัฐจำนวนมากมันมีการโรเตทกันเยอะมากคุณเล็ก
ฮะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมาแล้วก็ไป
อืม
ใช่ไหมครับนักการเมืองท้องถิ่น องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเลือกตั้งใหม่คนท่านใหม่ก็อาจจะเข้ามา แล้วท่านใหม่เข้ามาเขาก็จะมาตรวจ มาทดสอบมาดูแลสิ่งที่เคยเกิดขึ้นก่อนว่าเคยทุจริตอะไรบ้าง คนที่เคยทุจริตในภาครัฐเนี่ยจริงๆเนี่ยอยู่บนหลังเสือ
อืมอืม
ลงมาเมื่อไหร่โดนกัด
อ๋อฮะ
ครับถ้าเธอเคยทุจริตถ้าไม่เคยทุจริตเนี่ยยืนยั่งอยู่บนช้างสามเสียนแล้วลงมาสวยๆครับเพราะฉะนั้นก็ประเด็นนี้งั้นใครถึงได้แยะย้ำว่าทำงานกับภาครัฐมันจะมีประเด็นนี้ที่แบบว่ารู้จักพี่คนนั้นรู้จักท่านนี้รู้จักท่านโน้นรู้จักท่านนี้แล้วก็จะสามารถจัดซื้อจัดจ้างท่านอย่าคิดอย่างนั้นเพราะปัญหาเรื่องคอร์รัปชันเนี่ยท้ายที่สุด1ทำลายสังคม 2คือบางเรื่องไม่มีอายุความ
ครับ ฮะ ครับ อ๋อเหรอฮะ
เจอเมื่อไหร่โดนเมื่อนั้นท่านจะอยู่บนหลังเสือตลอดชีวิต
ไปดูดีๆ ไปดูหน่วยงานดูองค์กรดีๆ อาจารย์ครั้งหนึ่งสมัยผมเคยเป็นเซลล์ แล้วไปที่สถานที่แห่งหนึ่ง ไม่บอกว่าที่ไหน แต่เป็นพื้นที่กว้างแถวถนนแจ้งวัฒนะแต่ไม่บอกว่าที่ไหน
ครับ ครับ
เดาไปก็ไม่รู้หรอกเป็นที่กว้างเลยแล้วก็รวบรวม
ครับ ครับ
หลายๆอย่างอยู่ในนั้น
ครับ
แล้วเขาไปนำเสนอสินค้าบางอย่าง ในนั้น ในฐานะเซลล์เนี่ย แล้วเจ้าหน้าที่บอกผมเองว่าไม่มีอะไรมาฝากพี่หน่อยเหรอ นี่คือเจอครั้งแรกเลยนะ เจอครั้งแรกเพียงแค่สวัสดีครับพี่ครับ ไม่มีอะไรมาฝากพี่หน่อยเหรอ แล้วผมก็งงว่าพี่ป่วยเหรอหรืออะไร
เอาของฝากคือคนป่วยอ่ะ
หรือเฮ้ยผมต้องเยี่ยมไข้พี่หรืออะไร
อ่า
ผมก็เลยงงไม่ค่อยชินกับการติดต่อกับราชการ แต่ต้องบอกก่อนอันนี้มันนานมาแล้ว
ครับ
ฮะ
ครับ
มาวันนี้มันไม่เหมือนเดิม
พื้นที่กว้าง
พื้นที่กว้างแถวถนนแจ้งวัฒนะ
พื้นที่กว้าง เลย เลี้ยวปั๊บไม่เจอเลยนะต้องเลยไปอีกนะ
ผมบอกไม่ได้ว่าที่ไหนผมบอกไม่ได้ที่ไหนแต่ว่าเป็นที่ที่มีคนอยู่จำนวนมากแล้วผมก็ตกใจว่าทำไมผมต้องมีของฝากพี่ตั้งแต่เจอกันครั้งแรก
<laughs> ครับ ครับ อันนี้เป็นสัญญาณที่
พี่คิดถึงผมเหรอหรืออะไร
เป็นสัญญาณที่ดีว่าจะได้หยุดกระบวนการตั้งแต่ต้น
ดังนั้น BizGenius ผมกับอาจารย์เอกขอเน้นย้ำไปที่ผู้ประกอบการทุกคนว่า ถ้าไปคุยกับหน่วยงานราชการแล้วเจอการเรียกรับผลประโยชน์ เจออะไรที่ไปในทางสีเทาหรือไม่เคลียร์เนี่ย อย่าไปยุ่ง
อย่าไปยุ่งแล้วถ้ามีโอกาสดีๆ report ไปที่คนที่ดูแลเรื่องของคอร์รัปชันด้วยครับเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติของเราและยังย้ำอีกครั้งว่าหน่วยงานราชการจำนวนมากเนี่ยโปร่งใสเป็นธรรมมีคนดีอยู่เยอะมากการสอบเข้าเป็นข้าราชการได้เป็นความภูมิใจของคนและครอบครัวเขาดังนั้นเนี่ยมีคนที่รักและเคารพในอาชีพของตัวเองเยอะมากท่านทำงานกับคนเหล่านี้และยอมยุ่งยากหน่อยในเรื่องของเอกสาร
ฮะ
process แล้วท่านจะตัดคู่แข่งไว้ได้เยอะมากแล้วปีหน้ารัฐจะต้องจัดซื้อจัดจ้างเยอะเพราะว่าเขาต้องการขับเคลื่อน เศรษฐกิจไทยด้วย G ก็คือ government ด้วยครับ
ครับ ครับก็เชื่อว่าน่าจะเป็นโอกาสของผู้ประกอบการ SME ไม่น้อยนะครับที่จะทำตลาดในตลาดของรัฐบาล นี่ก็คือรายการ BizGenius ในสัปดาห์นี้นะครับ อาจารย์เอกผมพร้อมกับทีมงานลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามคอนเทนต์ดีๆกับทางวิทยุจุฬาเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ